มาดูในกลุ่มที่มีอาการนะครับ ในกลุ่มที่มีอาการเนี่ยก็คือเป็นอาการของอัมพฤกษ์นะครับ หรือว่าอัมพาตนะ สองคำนี้จริงๆก็มีความใกล้ชิดกันใกล้ๆเคียงๆกันแล้วก็มีการแปลอะไรที่มีความสับสนอยู่บ้างแล้วก็มีความแตกต่างกันอยู่บ้างในแต่ละที่นะต่อไปเลยครับ พูดง่ายๆก็คือต่อไปครับ ถ้าเกิดเป็นอัมพาตนะครับอัมพาตก็คือมีการ เคลื่อนไหวของร่างกายเนี่ยที่ทำไม่ได้นะครับแบบถาวรนะฮะ ซึ่งเป็นแล้วเป็นแล้วเป็นเลยนะฮะเป็นแล้วเป็นเลยไม่กลับนะต่อไปครับ ส่วนใหญ่นะครับสาเหตุจริงๆแล้วก็เกิดได้จากทั้งหลอดเลือดแตกหลอดเลือดตีบแต่ว่าที่เกิดบ่อยๆก็คือหลอดเลือดที่สมองเนี่ย สมองมีการขาดเลือดนะครับซึ่งสาเหตุเนี่ยเกิดจากต่อไปเลยครับ เกิดจากหลอดเลือด ที่ไปเลี้ยงสมองเนี่ยมีการตีบตันใน อาจจะมีจุดใดจุดหนึ่งนะครับแล้ว นอกจากมีการตีบตันแล้วยังมีพวกเศษตะกอนเล็กๆที่หลุดขึ้นไปอย่างที่อาจารย์อริยาได้ ให้เราดูเมื่อกี้เนี่ยนะครับ แล้วทำให้ไปอุดในเส้นเลือดเล็กๆนะครับแล้วทำให้มีการตายของเนื้อสมองนะ ต่อไปก็คือเรื่องของอัมพฤกษ์นะครับอัมพฤกษ์ ต่อไปเลยครับ อัมพฤกษ์ก็คือ อาจจะมีการเคลื่อนไหวของร่างกายไม่ได้นะครับหรือมีอาการทางสมองเนี่ยเป็นแบบชั่วคราว นะครับ ต่อไปครับ อาจจะเกิดเป็นช่วงสั้นๆนะครับใช้เวลาเป็นหลักนาทีนะครับแต่ว่า ไม่ควรจะเกิน1วัน แต่ยังไงเนี่ย เราไม่ควรจะรอให้มันถึง1วันแล้วก็ค่อยมานะครับ ต้องอย่างที่อาจารย์อริยาว่านะครับ fast เร็วนะครับ อาการพวกนี้อัมพฤกษ์เนี่ยส่วนใหญ่มักจะหายเองนะฮะแต่ว่าเป็นอาการที่สำคัญที่จะบอกว่า เราเนี่ยมีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดเป็นอัมพาตขึ้นมาได้นะต่อไปเลยครับ อาการของอัมพฤกษ์อัมพาตที่พบบ่อยนะครับ อาจจะจำได้ง่ายก็คือ fast อย่างที่อาจารย์อริยาว่านะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นภาษาไทยเนี่ยก็คือต่อไปเลยครับ ก็อาจจะมี แขนขาอ่อนแรงนะครับข้างใดข้างหนึ่งนะครับหรือถ้าเกิดเป็นหนักๆก็สองข้างนะครับ หรือว่ามีการชาครึ่งซีกนะครับต่อไปครับ เวียนศีรษะเดินเซนะครับหรือว่าตามัวนะครับ พูดไม่ชัดลิ้นแข็งนะครับ มีอาการปวดศีรษะอย่างชี้ นะครับ หรือว่าซึมไม่รู้สึกตัวนะครับพวกนี้เนี่ยอาการพวกนี้เป็นอาการที่เราต้องสงสัยว่า ตัวเราหรือว่าคนที่อยู่รอบข้างเราเนี่ย เป็นอัมพฤกษ์หรืออัมพาตหรือเปล่าซึ่งเป็นภาวะรีบด่วนที่เราต้องรีบมาพบแพทย์นะครับ แล้วเวลาเกิดเรื่องเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเอ๊ะตกลงเราเป็นอัมพฤกษ์หรือเราเป็นอัมพาตกันแน่เวลาเรามีอาการ พอมีอาการขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครรู้นะครับ คำตอบนะครับ ต่อไปครับ คือจริงๆก็ไม่มีใครรู้ครับ แล้วก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปแยกว่ามันเป็นอัมพฤกษ์หรืออัมพาตนะ แต่สิ่งที่ต้องรู้ก็คือต้องรีบมาครับ คือไม่ว่า จะเกิดเมื่อไหร่ต้องรีบมานะอัมพฤกษ์หรืออัมพาตก็ตาม ก็ถ้าเกิดระหว่างที่เรามาเนี่ยนะครับรีบขับรถมานี่รถ emergency นะถ้าเกิดระหว่างที่เรามากำลังจะมาแล้วหายเองก็เป็นอัมพฤกษ์ นะ